Is it 20?
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คลิปนี้ครับแอดก็จะมาพูดถึงรถเข็นขายผลไม้ตามข้างทางที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเรากันครับ ซึ่งแอดว่ามันสะดวกสบายในการซื้อมากครับ หากคุณหิวผลไม้ก็แค่ไปซื้อผลไม้ตามรถเข็นข้างทางที่มักจะมีอยู่ทุกหนแห่งแถมไม่ต้องปอกเปลือกเองด้วยครับ บริการสับมาเป็นชิ้นๆให้เราเสร็จสรรพครับ แถมน้ำจิ้มพริกเกลือเขาบอกเลยว่าพูดแล้วแอดน้ำลายสอครับ แถมผลไม้บ้านเราก็สดและหวานฉ่ำจนประเทศอื่นๆยังต้องบินมาประเทศไทยเพื่อมากินผลไม้ไทยด้วยครับ เพราะมันถูกแถมอร่อย หาซื้อง่ายอีกต่างหากฮะ และยิ่งผลไม้ที่ส่งออกไปประเทศจีนก็เรียกได้ว่าทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวครับ เอาละครับแอดก็จะมาแปลคอมเมนต์ชาวจีนต่อรถเข็นขายผลไม้ของประเทศไทยเรากันนะครับว่า คนจีนมีความรู้สึกอย่างไรต่อนวัตกรรมนี้ครับ แต่ก่อนอื่นครับ
หมาล่าชาบูหม้อไฟของแท้จากจริง มีทั้งเนื้อ เนื้อหมู เนื้อติดมัน ความแซ่บระดับหมอลำ กินไปรำไปแซ่บอีหลีแน่นอนเด้อ
สั่งสินค้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยจ้า มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ กล่าวว่า มันดูดีและรู้สึกสะอาด แต่ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับว่า ดูแมลงวันที่บินขึ้นมาอย่างใกล้ชิดซะก่อนเพื่อน แต่ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกนะครับ ฉันไม่คิดว่ามันจะสามารถหลีกเลี่ยงได้นะ มันเหมือนกับการเอาแตงโมมาไว้ในบ้านแล้วมียุงและฉันก็ไม่สนใจมันจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ มีใครบอกฉันได้ไหมว่าคนทั่วไปจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการไปเที่ยวประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมตัดถุงแต่ถุงไม่ขาด แต่ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับว่า คุณภาพถุงในประเทศไทยนั้นดีมากและหนามาก แต่ก็มีคอมเมนต์มาให้ความรู้อีกนะครับว่า เป็นวัสดุยางชนิดหนึ่งที่มีความเหนียวมาก คุณภาพดีมาก และแตกต่างจากถุงพลาสติกในประเทศจีน คล้ายกับวัสดุพลาสติกชนิดหนึ่งที่เป็นถุงเก็บแบบใส คอมเมนต์ต่อไปครับ แผงลอยริมถนนของประเทศไทยสะอาดมาก คอมเมนต์ต่อมาฮะ สาธารณสุขในประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมมาก และสุขอนามัยของห้องอาบน้ำสาธารณะที่ฉันไปเล่นที่ชายหาดมาก่อนนั้นสะอาดจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันอยากเที่ยวเมืองไทยจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด เพียงเพื่อกินผลไม้หนึ่งเกวียน คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อคุณมีเงินคุณต้องไปประเทศไทยเพื่อกินผลไม้และอาหารทะเล คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นการคัดสรรผลไม้ทั้งหมดที่ฉันต้องการกินอย่างสมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ต่อไปครับ ราคาถูกจัง แต่ตอนต้นเห็นแมลงวัน รู้สึกไม่คุ้มในทันที คอมเมนต์ต่อไปครับ ในกรณีของพวกเขาราคานี้เป็นราคาท่องเที่ยวแล้ว และผู้อยู่อาศัยทั่วไปราคาจะลดลง
这个泰国的小车
คอมเมนต์ต่อไปครับ สิ่งเหล่านี้จะสามารถขับรถไปหาซื้อได้ที่กวางโจวได้ไหม คอมเมนต์ต่อไปครับ น้ำแข็งนี้ละลายช้าได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาฮะ คนไทยหั่นผลไม้เก่งมาก หน้าตาสะอาดเรียบร้อย คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันจะซื้อรถเข็นนี้ได้ที่ไหน ท่านนี้น่าจะเป็นผู้ต้องการประกอบอาชีพครับ
นี้ไม่มีเม็ดใช่ไหมครับ
คอมเมนต์ต่อไปครับ ผลไม้ถูกตัดออกมาเป็นชิ้นๆทั้งหมด ฉันกินผลไม้มากทุกวัน และฉันขี้เกียจ และฉันต้องปอกผลไม้จำนวนมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ จะซื้อตู้แช่แข็งสายนี้ได้ที่ไหน ขอซื้อหนึ่งอัน และฉันเตรียมตั้งแผงลอย คอมเมนต์ต่อมาฮะ จีนจะทำกำไรได้มากมายจากการขายสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ แก้วมังกรนี้ไม่ผ่านการรับรอง มีเมล็ดมากเกินไปและเขาไม่ได้ทำมันให้สะอาด
เอา 100บาทแล้วก็พี่ผสมให้
คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมไม่มีรสผลไม้แบบนี้ในประเทศจีน
อันนี้20 ใช่ไหม
คอมเมนต์ต่อมาครับ จริงๆแล้วประเทศไทยไม่ใช่อินเดีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเห็นแมลงตัวเล็กๆลงจอดบนสับปะรด
ทำให้หลายอย่าง
คอมเมนต์ต่อไปครับ จะทำอย่างไรถ้าอยากไปเมืองไทย พูดภาษาไทยไม่ได้ พูดภาษาจ้วงของกวางสีได้ไหม มันคล้ายๆกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ผลไม้สามารถรับประทานได้ทุกวันเป็นมื้ออาหาร และผลไม้ในประเทศมีราคาแพงเกินไป
รสชาติเย็น
ดังนั้นคุณสามารถซื้อได้แบบสบายๆ และซื้อได้หลายสิบชิ้นที่ประเทศไทย
ที่ไทยแบบไม่เหมือนที่จริง
คอมเมนต์ต่อมาครับ มันสะอาดกว่าอินเดียมาก
หวานกว่า
และนั่นคือความสะอาด คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันอยากไปเมืองไทย เพราะแผงขายผลไม้เหล่านี้
老板舍弃活来慢悠悠的，干起活来却是慢滴滴的。
คอมเมนต์ต่อไปครับ มันต้องเจ๋งมากแน่ๆที่จะต้องจับทั้งคำ ดังนั้นทำไมต้องหั่นเป็นชิ้นๆด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ
อันนี้อะไรครับ
ทำไมฉันถึงคิดว่าผลไม้ของไทยเย็นและหวาน
หวาน
คอมเมนต์ต่อมาครับ มันสะอาดที่สุดที่ฉันเคยเห็น คอมเมนต์ต่อไปครับ กวางสีก็มีในราคานี้เช่นกัน
มาจากไทยเหรอ
แตงและผลไม้เหล่านี้มีจำหน่ายในกวางสี
那个我不是搞批发的，真的不用讲那么具体。
ทำไมคุณไม่มาที่กวางสีเพื่อกินล่ะ
นี่ทำอะไรครับ
คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณสามารถซื้อ 20 หยวนกับผลไม้เหล่านี้ในประเทศจีน
ยำมะม่วง ปลากรอบ
ประมาณ 100 บาทนะครับ
มันลาด
คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันต้องการไปประเทศไทยและบรรลุอิสรภาพของผลไม้ คอมเมนต์ต่อไปครับ สับปะรดต้องหวานกว่าที่เรากินมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ในที่สุดฉันก็เห็นอันที่สะอาดมาก น่าจะจำสลับกับอินเดียหรือเปล่าครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าจีนมีรถเข็นคันนี้ ฉันจะไม่ดื่มชานม คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันสามารถซื้อและลิ้มรสทุกอย่าง และฉันไม่ต้องกังวลกับการซื้อมากเกินไป และกินไม่หมด คอมเมนต์ต่อมาฮะ อันนี้ขายได้เป็นล้านในโรงเรียนของเรา คอมเมนต์สุดท้ายครับ แตงโมนี้ไม่มีเมล็ด มันมีสีแดงและดูสวยงามมาก ก็จบไปแล้วครับสำหรับความคิดเห็นชาวจีน ต่อรถเข็นขายผลไม้ข้างทางแบบไทยๆเรานะครับ หวานปากกันไปเลยใช่ไหมล่ะฮะ หลังจากดูคลิปนี้จบเพื่อนๆก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนผลไม้ไทยกันเยอะๆนะครับ ได้กินทั้งผลไม้อร่อยๆแถมได้ช่วยผู้ประกอบอาชีพด้วยครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ